อ้าว สวัสดีค่ะไม่เป็นไรตามสบาย สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วแล้ว แล้วแล้ว แล้วแล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วแล้วสวัสดีครับ ได้ครับยินดีครับ ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครจะเอาไหมได้ค่ะยินดีค่ะ มาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับมา ขอบคุณครับ
มาด่วนมาด่วนน้องอิงฟ้าออกตอนนี้น้องอิงฟ้าออกตอนนี้มามาสิบห้าเลยพี่
กลับเลย
มันเป็นไอ้นี่
กลับเลยใช่ไหม
มันเป็นทริคพรุ่งนี้ใครไม่มาก็ไม่ได้เต้นไม่ได้ม้วนเสือนะ
เออ
ไปทำการแสดงให้
ใช่
ขายของสุดฤทธิ์เลยน้อง
ม้วนเสือ
เหรอ
ข้างล่างกับคนดู
ว่ามันม้วนจริง
เอางี้ดีกว่าที่ดูอยู่ตอนนี้ พี่พี่พี่ไลฟ์นะแต่ไม่เห็นดู เข้ามาหันนะ กลุ่มปิดนะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด Facebook พังไปแล้วว่าอิงฟ้า ไม่มันนอกจากเข้าไม่ได้แล้วตอนนี้การดูหายห่างหายแล้วก็กลุ่มปิดหายไปหมดเลย ก็เลยเอามา เจ๊งกระบงไปแล้ววันนี้วันนี้เจ๊งกระบงมาก ต้องทุบต้องทุบ เพราะฉะนั้นใครจะดูวันที่ยี่สิบแปดนะครับใครเข้าทันแล้วก็จบ ใครเข้าไม่ทันต้องพิมพ์สามเก้าเก้า แล้วก็โอนนะครับ แล้วก็โอนไหนดูที่หนูใส่เสื้ออะไรน่ารักเชียว ฮะ มานี่มานี่มานี่ เอาให้แฟนคลับดูหน่อยพี่อ้วงไป แฟนคลับอยากดูอ่ะให้ดูหน่อย ไม่ให้ดูเจ้าของให้ดู ให้ดูหนูแทน อ่าตั้งไว้ตั้งไว้กับพื้นอ่ามาลูกอุ้ยตาสวย Merry Christmas <laughs> เดี๋ยวกันดิจับก่อน Merry Christmas
เกี๊ยว
อยู่เฉยๆ
นายจะขึ้นรถกลับบ้าน มีขนมอ่ะ
สวัสดีครับสามเก้าเก้าเร็วๆด่วน สามร้อยเก้าสิบเก้าพิมพ์ด่วนนะแล้วโอนด้วยทุกคน ต้องหันมาคนคนเข้า Facebook กลุ่มปิดอะไรก็ไม่ได้สักอย่างก็เลยต้องหันมาให้ F หน้าหน้าจอ
คิว อาร์ code โอนมาเลยที่
อืม เพราะว่า Facebook ไม่ไม่เสถียรแล้ว
กลับสู่
กลับสู่ภาวะอันอึมครึม มันมีผลมาจากลำพูนลำปางไหม
ไม่แน่ใจพี่มันถูกปิดกั้นแน่
เฟซบุ๊กมันเปลี่ยนระบบใหม่ด้วยค่ะพี่
เหรอ
ถ้าโพสต์บ่อยคอมเมนต์บ่อยหรือว่าอะไรเงี้ย เขาปีใหม่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนระบบใหม่ ก็จะโดนบล็อกทันทีเลยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเลยเหรอ โพสต์บ่อยก็โดนบล็อก เขาไม่เอาคนเหรอ โพสต์ก็ไม่ได้
เยอะไหม
ไปจักปู
บ๊ายบาย
รู้ละรู้ละ โอ้ยเก่งจังเลย
เฮ้ยยา เออ
เอาเก็บไว้
มาได้แล้ว
อืม ไหนโชว์นะ ไม่ได้ของลูกของนะ ลูกครอบครัวเขาเธอจะเอาไปทำไมหันมาดูเอารูปมาดูหน่อย เธอวางไว้เธออย่าซนเธอเป็นเด็กน้อยเธออย่าซน
หน้าเดิมเลย
หนูขอไปได้ไหม
ตั้งไว้เดี๋ยวฉันทำให้เธอใหม่อีกหนึ่งอัน
ๆครอบครัวของพี่ฟ้าป้าสวยหมดเลย
สามเก้าเก้าทุกคนพิมพ์ก่อนนะกลุ่มปิดย้ำนะตอนนี้ Facebook เนี่ยมันไม่ส่งลิงก์ให้ให้แอดแล้วนะ
มีลูกพ่อพี่นะ ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวจะตีให้ ปะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะกลุ่มปิดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
วันนี้ ผ่านไปโอเคไหมคะที่สอนอ
โอเค
เหนื่อยไหม
ไม่ถึงคดี โอเคพรุ่งนี้วันจันทร์พี่แถลงข่าว โอเค เห็นวูดดี้ส่งรูปมา บาย ทุกคน ซื้อกลุ่มปิดก่อนสามร้อยเก้าสิบเก้าให้อีกสามนาทีสุดท้าย ถ้าใครไม่เอาโดน สามร้อยย้ำนะครับว่ากลุ่มปิด ราคา